ครับอันนี้มีคนมาตัดผมครับ FC ผมเป็นทรงผมที่ยาวมากผมจะให้ดูนะครับ ผมด้านหลังยาวขนาดนี้เลยครับเนี่ยดู อันนี้เขาจะตัดเป็นทรงเสยยาวนะครับ คือสรุปว่าเป็นทรงเสยยาวนี่ผมก็จะตัดไปปลายออกนิดเดียว แต่วิธีตัดของช่างอ้อนนี่มันเป็นแปลกๆเขาครับ ดูนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนถ้าผมยาวๆอย่างนี้เนี่ย เราจะรวบตรงกลางก่อน เราจะแบ่งผมให้มาครึ่งใบหูเลยอย่างนี้ รวบตรงกลางไว้ นี่ครับ ดูนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนง่ายๆทรงผมเสยยาวเนี่ย ปึ๊บ รวบแล้วก็แบ่งตรงนี้ออกอย่างนี้ คือให้ได้ขอบเขตมันอย่างนี้ นี่ ให้ได้ขอบเขตอย่างนี้ นี่ นี่ทางนี้ฝั่งนี้ก็แบ่งเท่ากันเป็นรูปเกือกม้านั่นแหละครับทำโดยแต่ว่าผมช่างอ้อนเนี่ยจะตัดแห้งนะครับ จะไม่ตัดเปียก แล้วก็เอา กิ๊บนี่เหน็บด้านบนไว้อย่างนี้ ดูนะครับ วิธีเหน็บปึ๊บเอาพัดมาอย่างนี้ แล้วก็เหน็บด้านบนไว้อย่างนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นสองซีก แบ่งผมออกเป็นสองซีกระหว่างกึ่งกลางมาท้ายทอย นะครับ กึ่งกลางศีรษะมาท้ายทอย แยกออกเป็นสองข้าง อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าตัดเสยยาวนะครับ วิธีตัดของช่างอ้อนก็เริ่มใช้โดย ปัตเตอร์เลียนครับ ดูนะฮะ ฝั่งนี้แบ่งมาทางซ้าย ดึงมาโหนกแก้ม ดึงมาปลายคาง ฝั่งนี้ก็ดึงไปด้านซ้าย ดึงไปโหนกแก้ม ดึงไปปลายคาง วิธีการขึ้นไกด์ไลน์ก็ลักษณะที่ทั่วๆไปแหละคือเฉียงเป็นรูปตัว V ครับ อันนี้ผมเขา รู้สึกว่าเวลาตัดเลยเราจะมาที่ถ้าอยู่ในขนาดนี้เราตัดออกได้เนี่ย คือปลายจมูกปลายคาง ส่วนที่อยู่ตรงเหนือริมใบหูก็เอาหางตาเอา ริมจมูกปลายคาง วิธีตัดก็ทำเหมือนคนทั่วๆไปเลยครับ ตัดให้ดูอย่างนี้เลยครับเนี่ย ไปปลายเนี่ยแล้วก็ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาทำเช่นเดียวกัน ดึงมา ถ้ามันเกินไปจมูกเกินไปคางนี่ตัดออก นะครับเนี่ยมันจะพอดีเลย เช่นเดียวกันเนี่ยปลายจมูกปลายคาง ด้านบนแบ่งลงมาเหมือนกัน ครับนี่ ด้านบนนี้ก็ยกขึ้นประมาณ3 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้วแล้วแต่นะครับเนี่ย ด้านบนนี่ก็เหมือนกันยกขึ้น3 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้ว นี่อย่างนี้ ฝั่งหน้านี่เขาเอาพอดีแล้วเขาเอาไปจมูกปลายคางคือเสยยาวนี่จะอยู่ในขนาดนี้แหละครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้ ถ้ามันเกินไปจมูกปลายคางเป็นเสยสั้นเสยสั้น หรือว่าเขาชอบแล้วแต่หน้างาน ครับนี่ พอเราตัดเสร็จแล้วก็ลองหวีดู หวีดูอย่างนี้ แล้วก็จับสองข้างนี้ดูว่ามันอยู่ในระดับนี้ระดับปลายคางปลายจมูกริมหัวไหล่ อย่างนี้แหละครับนี่นี่เสร็จแล้วครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเสร็จแล้วเสยยาวดูนะครับ ปึ๊บนี่ดูด้านหลัง ตรงเสยยาวดูด้านหลังนะครับเนี่ยปึ๊บ ที่ผมทำเมื่อกี้นี่แหละครับเนี่ยคือ เราดึงหัวไหล่ ทั้งสองข้าง ปลายจมูกปลายคาง มันก็จะเป็นเสยยาวเนี่ยดูนะครับ ช่างคนนี้เขาก็มาตัดโดยเฉพาะทรงนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับเสร็จแล้วครับ